ถึงช่วงเทศกาลกินเจ หรือที่เรียกกันว่าถือศีลกินผักแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ประจำปีเลยก็ว่าได้ วันนี้หมอเบิ้ลขอใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เชิญชวนให้กับผู้แสวงบุญทุกๆท่าน ร่วมบุญในการเทศกาลถือศีลกินเจกันดีกว่านะครับ โดยเริ่มต้นทานเจกันตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ยาวจนมาถึงวันที่ 25 ตุลาคม เป็นเวลา 9 วัน 9 คืนนะครับ 1 ปีเราทานเจร่วมกันแค่ 9 วันเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ และถ้าใครได้ถือศีลร่วมด้วยแล้วก็เขาบอกว่าจะเป็นบุญยิ่งอนันต์สำหรับตัวท่านและครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ในปีนี้ขอเชิญชวนทุกๆท่านผู้แสวงบุญทุกๆท่านร่วมบุญกับหมอเบิ้ลกันนะครับ คุณจะได้มีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไป ในเทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับ เป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับ หากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับทางพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวาร ซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณหนึ่งทำให้คุณหนึ่งนั้นเครียดหงุดหงิดรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้เคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสองจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆย้ำนะครับว่าเล็กน้อยเท่านั้นกับคนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทางที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่านะครับรวมไปถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นอีกด้วยแต่ก็มีโอกาสจะได้โชคลาภเช่นเดียวกันเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมออร่ามนตราตัดเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านใส่แหวนนิ้วนางจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสามจะมีปัญหาเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบขอให้คุณสามระมัดระวังดีๆนะครับรวมถึงจะมีปัญหากับคนรักความรักไม่ค่อยลงตัวและจะมีปัญหากับผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณสามนั้นวุ่นวายเหนื่อยใจหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจขอให้คุณสามมีสติเยอะๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสี่จะมีเรื่องการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณสี่รับผิดชอบจะราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักจะราบรื่นและผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าจะเข้ามาทำให้มีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลยสำหรับคุณสี่เลยล่ะครับ วันนี้คุณห้ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือมีเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นและรวมไปถึงบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าจะนำปัญหามาให้กับคุณห้าทำให้คุณห้าหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งได้ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับให้คุณห้าใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วชี้หรือนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6มีโอกาสจะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยหรือของที่อยากได้ก็มีโอกาสที่จะได้ในวันนี้หรือมีเรื่องราวเกิดขึ้นโชคดีในวันนี้และรวมไปถึงบริวารคนรักหุ้นส่วนลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าก็เข้ามาทำให้คุณ6นั้นสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ6มากๆเลยล่ะครับ วันนี้คุณเจตจะวุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบตัวไปหมดเลยนะครับซึ่งจะนำปัญหามาให้กับคุณเจตทำให้คุณเจตเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งและจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณเจตรับผิดชอบขอให้คุณเจตระมัดระวังดีๆนะครับรวมไปถึงจะมีปัญหากับคนรักด้วยความรักจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ในวันนี้ขอให้ระมัดระวังตรงนี้เช่นเดียวกันเคล็ดลับครับคุณเจตใส่เสื้อสีเขียวหรือน้ำตาลใส่เครื่องประดับสีเขียวหรือน้ำตาลเช่นเดียวกันใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วกลางนำเกลือนพเก้าวางบนโต๊ะทำงานจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณแปดจะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายแต่ก็จะมีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยทำให้คุณแปดสบายอกสบายใจบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งจะทำให้สบายใจเข้าไปใหญ่รวมไปถึงการงานธุรกิจงานต่างๆที่คุณแปดรับผิดชอบจะราบรื่นไปได้ด้วยดีหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีเช่นเดียวกันรวมไปถึงความรักก็จะราบรื่นด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณแปดเลยล่ะครับ วันนี้คุณเก้าจะมีปัญหากับคนรอบข้างคนรอบกายไปหมดเลยนะครับทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารคนรักทั้งที่มีอายุมากกว่าและอายุน้อยกว่าครับทำให้คุณเก้านั้นเครียดหงุดหงิดอารมณ์ไม่นิ่งใจร้อนขอให้คุณเก้าระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีขาวเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมมงคลออร่ามนตราใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คนรอบข้างคนรอบกายทั้งพ่อแม่พี่น้องลูกหลานบริวารลูกน้องทั้งที่มีอายุมากกว่าและน้อยกว่าจะทำให้คุณศูนย์นั้นมีเสียงหัวเราะอารมณ์ดีสบายใจบางท่านอาจจะมีเรื่องอาหารการกินหรือมีขนมขนมเข้ามาเกี่ยวข้องถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณศูนย์เลยล่ะครับ